สวัสดีค่ะมาพบกับชมพู่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะชมพู่กลับมาที่แปลงเดิมนะคะ ที่เคยถ่ายทำในวันที่ 20 นะคะ เป็นแปลงของน้องนุนะคะพ่ออุดมอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่ปลูกข้าวโพดแล้วก็ใช้แร่ธรรมชาตินะคะ ก็คือสารปรับปรุงดินนะคะเอบิโกนะคะของตาปูสามเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ชมพู่กลับมาอีกทีนะคะ ก็ 12 วันผ่านไปนะคะ หลังจากที่ใช้สารปรับปรุงตัวนี้แล้วนะคะ ก็เห็นไหมคะเห็นผลไหมคะนี่ก็คือ 12 วันผ่านไปนะคะ หลังจากใช้แล้ว ต้นสูงมากนะคะ ต้นสูงต้นใหญ่นะคะ ใบเขียวนะคะ เขียวทนเขียวนาน เพราะว่าในส่วนของแร่ตัวนี้นะคะ สารปรับปรุงดินตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในการเจริญเติบโต แล้วก็เร่งรากนะคะเร่งรากเร่งการแตกราก การเจริญเติบโตนะคะ แตกใบนะคะ แล้วก็ต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็เนี่ยจะใบจะเขียวเขียวนานด้วยนะคะ ต้นจะใหญ่นะคะลำต้นใหญ่มาก อันนี้ก็คือข้าวโพดนะคะที่หว่านปุ๋ยไปแล้วนะคะ 12 วันนะคะหว่านอาหารเสริมไปแล้ว 12 วันนะคะ ในส่วนของแร่เอบิโกนะคะ ตัวนี้นะคะ ยังไงก็ชมพู่ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ ตัวนี้ใช้สารปรับปรุงดินของเอบิโกนะคะ ตาปูสามเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวชมพู่ให้ถ่ายรอบๆนะคะ อันนี้ก็คือ 12 วันหลังจากใช้ปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยมาใช้แร่นะคะ ใช้แร่เอบิโกนะคะ ก็คือสารปรับปรุงดินตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นจะใหญ่มากนะคะ เนี่ยดูตรงลำต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ดูตรงลำต้น ลำต้นก็จะใหญ่มากนะคะ อันนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ แตงนะคะที่ปลูกที่ตอนนั้นต้นเล็กๆอยู่นะคะ นี่ปลูกมาตอนนี้คือออกดอกแล้วนะคะ เจริญเติบโตเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ตัวนี้นะคะจะช่วยในการปรับปรุงดินด้วยนะคะ แล้วก็ปลดปล่อยปุ๋ยในดินที่เราเคยใส่มาหลายๆ รอบหลาย ๆ ปีนะคะ เขาจะช่วยปลดปล่อยปุ๋ยในดินที่ตกค้างในดินออกมาให้กับพืชเราได้กินนะคะ ตัวนี้แล้วก็มันจะละลายน้ำได้ดีด้วยนะคะ ถ้าละลายน้ำได้ดีก็คือแสดงว่าพืชเรากินได้ดีนะคะ ก็กินได้เต็มที่นะคะทำให้พืชเจริญเติบโตได้นะคะ ยังไงนะคะก็ฝากในส่วนของ ธาตุแร่ธาตุธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ เอบิโกนะคะ ของตาปูสามเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้ชมพู่ก็เป็นตัวแทนนะคะ ก็เปิดร้านตอนนี้ก็เปิดร้านอยู่ที่อำเภอเมยวดีนะคะ หน้าปั๊มปตทนะคะ ตอนนี้ก็เปิดร้านอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ฝากด้วยใครสนใจนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาไม่มีรถเข้ามานะคะ โทรมาได้นะคะที่ 0956204951 หรือใต้คอมเมนต์ก็ได้หรือว่า ในเพจร้านของชมพู่นะคะ ร้านชมพู่การเกษตรนะคะ อยู่ที่เมยวดีนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวยมาก